สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาสมเด็จวัดระฆังเรียกว่าพระหักหลักล้านเลยทีเดียวมา มาเทียบเคียงมา เล่าสู่กันฟังว่ามโนคติด้านความเชื่อ บวกกับจินตนาการ บวกกับพลังศรัทธา ทำให้เราได้เห็น องค์แท้ในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่สร้างต่างกรรมต่างวาระ แต่ความ ใกล้เคียง และเหมือนกัน ยังคงอยู่นะครับ เราดูพระทั้งสามองค์นี้นะครับด้วยความเคารพนะครับเพื่อนๆให้เราดูนะครับ เราจะเห็นด้าน ด้านข้าง ท่านก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ เราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดู ดูแล้วเนี่ย เนื้อ เนื้อวัดระฆังนี่ ก็อยู่ที่รูปแบบ แล้วก็ช่วงโอกาสในการสร้างเนื้อบางช่วงละเอียด บางเวลา เนื้อหยาบ บางครั้งรูปทรงก็ผสมผสานระหว่างเนื้อหยาบเนื้อละเอียดคลุกเคล้าเข้าด้วยกันก็มีนะเพื่อนๆดังนั้นนี่เวลาพ่อใหญ่มหาย้ำอยู่เสมอนะเวลาเราศึกษา พระสมเด็จเนี่ยเรา เราพยายามอย่า อย่าเอาของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นที่ตั้งนะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปเอาของพวกเซียนที่เขาขายกันองค์ล้านล้านแพงๆของสมาคมของชมรมหรือ องค์ครูองค์เทพองค์ดารา ของใครสักคนนี่เราเราอย่าไปเอา ของเขาเป็นเป็นที่ตั้งแล้วก็พยายามหาให้ได้เหมือนเขานี่ลำบากนะ ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆคิดนะลำบาก ดังนั้นเนี่ยเรา เราจะต้อง คิดว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ท่านสร้างไม่ใช่น้อยๆนะ เป็นล้านองค์ ดังนั้นสมเด็จวัดระฆังเพื่อนๆลองคิดว่า เป็นล้านองค์เนี่ย มันจะเหมือนกันไหมครับ <coughs> ถูกต้องไหมครับ ไม่เหมือน อย่างอย่างสององค์เล็กเห็นไหมครับที่แตกหักอย่างเงี้ย เนื้อ ต่างกันเลย เห็นไหมครับ ก็จะ เหลืองอมขาวเหลืองอมแดง เนื้อเนื้อฉ่ำ เนื้อฉ่ำก็คือเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆคล้ายกับเนื้อเน่า นะ ที่เกิดขึ้นด้านในจากการสัมผัส จากการจับ จากการดูของเรานี่เอง เห็นไหมครับนี่คือด้านข้าง เดี๋ยวพ่อใหญ่มหานี่จะเอาเข้า ขยายให้เพื่อนๆได้ดูว่า พระหักหลักล้านหรือที่เขาเรียกกันนะครับ หรือพระไม่หักหลักแสนอย่างเงี้ยมันแปลกไหมครับหักก็เป็นล้านไม่หักเป็นแสนอย่างเงี้ย มันอยู่ที่เราตั้งค่า ตั้งค่าไว้ <laughs> ดังนั้นเมื่อเราไม่ได้คิดว่า มีค่ามีราคาแต่เราสามารถสืบเสาะแสวงหา พระทั่วไปในตามแผงตามร้านตามสมาคมชมรมเนี่ย เพื่อนๆคงรู้อยู่แก่ใจว่าต้องเจอหลายท่านก็มี เอฟ ซี ของพ่อมหาก็เจอ ได้มาแล้ว เห็นไหมครับไม่ไม่ไม่แพงเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การมอง อย่างที่พ่อใหญ่มหาได้พูดนะครับตอนนี้เราดูอีกข้างนะ เนี่ยดูอีกข้างเห็นไหมครับ เราดูขอบขอบบาง บางองค์นี่ วัดระฆังเขาก็ไม่ได้ยุบย่นย่อเสมอไปเห็นไหมเพื่อนๆนี่อย่างเงี้ย บางองค์เขาก็ตันก็มีนะเพื่อนๆนี่ตันแบบธรรมชาตินะเนื้อเขาจะละเอียดเนี่ยตันก็จะตันเป็นรอยพุน รูเล็กๆอย่างเงี้ย ตันก็มี แต่ไม่ได้ตันแบบ แบบ แน่นแต่ตันแบบพุนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย พอเรามาดูด้านหลัง ดูดูด้านหลังกันด้านหลังท่านก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็จะลักษณะออกมาคล้ายคลึงกัน โทนสีเดียวกันเห็นไหมเพื่อนๆอย่างเงี้ย ภาพเป็นร้อยปีอะเนี่ยที่เขาเรียกว่าเนื้อฉ่ำเนื้อเป็นจ้ำๆเป็นจุดๆเหมือนเนื้อเน่าเพื่อนๆดูเห็นไหมครับ เนี่ยผ้าแตกผ้าหักผ้าปีแยกองค์เนี้ยพ่อใหญ่มหานี่ จงใจที่เจาะเองนะ แต่ก่อนถ้าเป็นรูเล็กๆจงใจที่จะเจาะก็คืออยากจะเอาขมิ้นลง ดูว่า สององค์นี้ผ่านแล้วแต่ว่าองค์เนี้ย มีบางอย่างที่พ่อใหญ่มหานี่ข้องใจ เอาขมิ้นลงปรากฏว่าท่านท่านเหลืองนะเพื่อนๆเหลือง ขมิ้นเหลืองเลยเหลืองเลย นะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยพ่อใหญ่มหาก็จงใจนะ จงใจให้ท่านแตกนะหักจงใจหัก นะท่านหักนิดหน่อยแต่ว่าจงใจให้ท่านหักมากขึ้นเพื่อที่จะพิสูจน์แล้วก็เอาขมิ้นลง นะแล้วก็เหลืองนะครับเห็นเห็นตรงนี้เหลือง นะเมื่อเห็นตรงนี้เหลืองเสร็จก็อยากจะดูว่าทั้งองค์เป็นยังไงก็เหลืองจริงนะครับนี่ ท่านแรกๆท่านไม่ได้หักมากกว่านี้หักนิดหน่อยแต่จงใจท่านหักเยอะก็เพราะว่าอยากอยากศึกษานะครับเรียกว่าเป็นองค์ เรียกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ว่างั้นเถอะนะครับเหมือนเหมือนนักศึกษาแพทย์มาดูด้าน เรียกว่า ภาคกายสัญญีอย่างนั้นเลยนะครับ ก็ก็เหมือนกันเหมือนเราศึกษาพระสมเด็จเรียกว่ากายภาค กายสัญญีเหมือนกันก็คือดูเนื้อใน นะครับเป็นเป็นแบบอย่างเห็นไหมครับ ดังนั้นพระยมหานิย้ำอยู่เสมอว่าการศึกษาเนี่ยมันต้องศึกษาแบบ ด้วยตนเองมาก่อนนะเราจะไปฟังพวก พวกเซียนพูดหรือว่าพวกที่มีส่วน รู้ส่วนเห็นส่วนการ สร้างพระ พระใหม่พระเก่าที่ออกสื่อกันอยู่ตอนนี้ที่เที่ยวหาสร้างพระเกจิอาจารย์ใหม่ๆปั่น เหรียญกันเหมือนกันสร้างดาราเลยตอนนี้ อยากจะให้เหรียญอาจารย์ท่านใดดังก็ไปหาท่านไปสร้างกุฏิสร้างโบสถ์แล้วก็ปั่น สร้างเรื่องเล่าเรื่อง เป็นเกจิขึ้นมาแล้วก็ขายเหรียญกันที่ที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ยเพื่อนๆคงคงคงรู้ใช่ไหมครับ อ่ะแบบนั้น เนี่ยถ้าเราตัดภาพพวกนี้ออกไปเรา เราไม่ต้องไปอาศัยท่านพวกนี้ แต่ ก็พูดยากเลยครับถ้าเราหวังอยากจะได้เงินเราก็ต้องไปตามทางที่เพื่อนต้องการถูกต้องไหม ถ้าเราอยากจะขายเราจะได้เงินเราอยากจะหา การค้าการขายธุรกิจด้านพระเครื่องเราก็ต้องไปแบบนั้นนะ แต่ต้องถามใจเราดูว่าเราเราไปยังไง เราไปยังไง แล้วทางที่เราจะไปน่ะมันสมควรจะเป็นแบบไหนเราต้องคิดเองเมื่อเราคิดได้ว่า ฉันจะศึกษาแบบอนุรักษ์ ศึกษาแบบบ้านๆนะ เราก็ต้อง มาอย่างที่พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้ข้างต้น นะแล้ว ให้เพื่อนๆได้ดูว่าพระที่นำมาลงเนี่ย ถ้ามาเจอ กล้องขยายกำลังสูงแล้วดูกล้องแบบใกล้ๆกันแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ลองลองดูนะว่า เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะครับ เราจะได้รู้ได้เห็นว่าพระสมเด็จแบบบ้านๆเนี่ยนะ ที่พ่อใหญ่มหานำมาลงเนี่ย เพื่อนๆก็จะรู้เห็น แล้วก็เจออยู่บ่อย ของครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับที่นำมาลงในช่องต่างๆอยู่ที่ว่าเราจะจะศึกษาแล้วก็พิจารณาแยกแยะ นะ เรามาดูกัน องค์นี้ก่อนนะครับ เป็นแบบไหน เราดูเนื้อด้านในนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับดูเนื้อด้านในของท่านนะครับ ว่าเนื้อเนื้อใน ของพระ ที่เราเห็น นะครับเนี่ยเนื้อด้านใน นะครับ ปูนเปลือกหอยเห็นไหมครับเพื่อนๆ เขาก็จะฉ่ำฉ่ำน้ำมันตังอิ้วอะ เนื้อก็จะฉ่ำประมาณนี้นะครับ นะ เราดูแล้วก็ <coughs> สังเกต ประทานอภัยนะครับไอนิดหน่อย อากาศยามเช้าๆจิบกาแฟร้อนๆนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ ถ้าเราดูแบบใกล้ๆก็จะ เหมือนกันนะเพื่อนๆดูแบบ ดูภาพรวมอย่างเงี้ย ดูด้านหน้าด้านหลังเป็นไงครับนี่ เป็นธรรมชาติของท่าน ธรรมชาติก็คือธรรมชาติที่องค์พระนะครับเราดูแล้วก็ พิจารณาหาเหตุผล องค์ประกอบ ที่เราดูนะครับ แล้วเราก็ มาดูแบบใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นไงครับนี่ ใกล้ๆ พระหักหลักล้านนะครับนี่ เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะ เป็นไงครับนี่ ดูง่ายไหมครับพระแท้นี่ดูง่ายนะครับ พระแท้นี่ดูง่ายดูไม่ยากหรอกครับ แต่ที่พระดูยากก็คือพระที่แบบ มันมันแปลกๆพระที่มีปัญหาพระที่แบบ คลุมเครือนั้นดูยาก เห็นไหมครับเราดูซอกแขน เห็นไหมครับดูซอกแขน คาบแคลไซต์ ความงาม ดูด้านหลัง ดูรอยปีแยกดู เพื่อนๆดูหลุมมวลสารนะครับเวลาเขายุบลงไป การยุบของหลุมก้อนมวลสารนี่ไหมครับ เป็นพระที่แบบดู ดูมีเสน่ห์ดูคลาสสิกนะ นี่คือเนื้อที่แตกเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เนื้อที่แตกนะ เราจำให้ขึ้นตานะครับเนี่ยเนื้อที่แตกเนื้อนี่พุนเลยนะครับ เนื้อนี่พุนเลย พระหักหลักล้านก็เป็น เป็นความงามแบบคลาสสิกนะเพื่อนๆนี่ ดูเนื้อ แบบบ้านๆนะพระยมหาก็ไม่ได้เป็นคนเด่นคนดัง หรือว่าเป็นเซียนพระหรือว่าเป็นคนแบบคนร่ำคนรวย คนมีเกียรติในสังคมไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะพระยมหาก็แบบบ้านๆนี่ครับ อยู่กันแบบบ้านๆ นำมาให้เพื่อนๆได้เห็น เนี่ยเพื่อนๆดูเนื้อพระสิครับ เนี่ยคราบแคลไซต์คราบอนาคอนไนท์นี่ผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ดูด้านบน เนี่ยดูด้านบน เนื้อพระท่านก็จะเป็นอย่างนี้ งามแบบ ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย ดูเม็ดแดงเม็ดดำคราบแคลไซต์คราบอนาคอนไนท์นี่ผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยเป็นองค์ครูได้นะเพื่อนๆพระใหญ่มหาที่นำพระมาลงเนี่ย คือนำมาอย่างนี้แหละครับศึกษาอย่างนี้แหละครับจึงนำมาดูเนื้อท่านสิครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูเนื้อที่พระใหญ่มหานำมาลงเนื้อพระสมเด็จเนี่ยผิว มะกอกสุกผิวมะขามแห้งผิว มะนาวแห้ง นะ มะกอกสุกมะขามแห้งมะนาวแห้ง หรือว่าก้านมะลิแห้งอย่างเงี้ย โบราณท่านบอกนะเพื่อนๆพระใหญ่มหานำมาลงหมดนะผิวเนื้อเน่าอย่างเงี้ยแตกลายไข่นกประหลอดอย่างเงี้ย คือหาพระมาดีแล้วสแกนพระมาครบจนเป็นองค์ประจำกายนะจึงเอามาลง นะครับ ดังนั้นใครที่ พูดโดยไม่มีหลักฐานพูดแบบคอมเมนต์เอามันเนี่ยพระใหญ่มหาก็ เทศนาสอนไปหลายคนแล้วนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดนะครับสวัสดีครับ